นุญาตฉาย PowerPoint ผมอนุมัติตามข้อบังคับข้อ ห้าสิบห้า ครับเรียนเชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานผมเทวฤทธิ์ มณีฉายสมาชิกวุฒิสภากลุ่มสื่อสารมวลชนจังหวัดสมุทรสงครามนะครับผมขออนุญาตอภิปรายสนับสนุนร่างแก้ไขพรบประชามติฉบับนี้นะครับแล้วก็ขอเอ่อมีข้อสังเกตนะครับบางประการฝากไปยังผู้เสนอแก้ไขผู้ผู้ชี้แจงนะครับประเด็นที่สำคัญที่สุดนะครับเป็นหัวใจของการแก้ไขพรบประชามติในครั้งนี้ก็คือเรื่องของการแก้ปัญหา เสียงข้างมากสองชั้นนะครับเดิมทีเนี่ยครับในพรบประชามตินะฮะฉบับนี้นะครับเขียนไว้ล็อกสองชั้นนะครับล็อกความสนใจนะฮะของประชาชนก็คือต้องการันตีว่าจะต้องมีผู้มาลงเสียงข้างมากนะครับของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติและเสียงข้างมากนั้นต้องเอ่อเกินกึ่งหนึ่งนะครับก็คือเป็นเสียงข้างมากที่ได้คะแนนมากกว่าเสียงที่โหวตไม่เห็นด้วยนะครับ แต่ว่าปัญหาสำคัญเลยครับก็คือมันมีโอกาสที่เราจะไม่สามารถที่จะแสวงหาเสียงความสนใจขนาดนั้นได้นะครับ เลยต้องมีการแก้ไขปัญหาตรงนี้ก็คือเหลือเพียงแค่เสียงข้างมากชั้นเดียวก็คือเสียงข้างมากของผู้ที่มาออกเสียงนะครับเพียงแค่ต้องให้เสียงข้างมากนั้นนะฮะสูงกว่าคะแนนผู้ไม่แสดงความเห็นนะครับขอสไลด์ต่อไปนะครับ โจทย์ตรงนี้นะครับถ้าหากว่าย้อนขอขออภัยนะครับภาพมันเล็กนะฮะโจทย์อันนี้นะฮะหากย้อนกลับไปการทำประชามตินะฮะประเทศไทยมีการทำประชามติสองครั้งนะฮะครั้งแรกแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญนะฮะครั้งแรกนะครับ ในปีห้าสิบนะครับรัฐธรรมนูญห้าสิบนะฮะก็คือผ่านเสียงข้างมากนะฮะของผู้มีสิทธิ์เพียงแค่ เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะในขณะที่ปีห้าเก้านะครับมันเป็นรัฐธรรมนูญลงห้าเก้าแต่ว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่บังคับใช้ปีหกสิบนะฮะ ผ่านเพียงแค่ เก้าจุดสี่ศูนย์ เท่านั้นนะฮะดังนั้นอันนี้ก็เป็นคงเป็นโจทย์สำคัญนะฮะที่กังวลนะครับเพราะว่าการออกเสียงประชามติเนี่ยอาจจะไม่เหมือนการออกเสียงเอ่อเลือกตั้งที่บรรดาสสหรือผู้สมัครต่างๆเนี่ยสามารถไปรณรงค์ให้ฐานเสียงของตัวเองเนี่ยออกมาได้นะครับทีนี้ผมก็เลยไปดูว่าไอ้เรื่องประชามติอันเป็นข้อยุติเนี่ยฮะมันอยู่ในรัฐธรรมนูญอะไรบ้างนะครับขออนุญาตสไลด์ต่อไปนะครับ เล็กเข้าไปอีกนะครับขออภัยนะฮะคือจริงๆแล้วไล่เรียงกันไปเนี่ยฮะรัฐธรรมนูญนะฮะมันไม่ใช่ฉบับแรกนะครับที่เราพูดถึงเรื่องประชามติพรบว่าด้วยเรื่องการออกเสียงประชามตินี้ไม่ใช่แค่ฉบับแรกที่พูดถึงเรื่องเงื่อนไขการทำประชามติเงื่อนไขในการหาข้อยุติในการทำ ประชามตินะฮะย้อนกลับไปเนี่ยฮะตั้งแต่ปี ขออภัยนะผมก็ตามไม่ค่อยจะดีเหมือนกันนะครับ นะฮะตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ก็มีอยู่นะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญนะฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญนะครับโดยรวมๆนะฮะเก้าฉบับนะฮะเก้าฉบับที่ผมยกมาเนี่ยฮะสรุปแล้วนะครับ เอ่อมันมีสามประเด็นสามแบบด้วยกันนะครับในการหาข้อยุตินะครับก็คือเสียงข้างมากของประชาชนที่ออกมาลงมตินะฮะหกฉบับด้วยกันนะครับเสียงข้างมากของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติหนึ่งฉบับและก็มีเรื่องเกี่ยวกับผู้ใช้สิทธิ์ออกเสียงมากกว่าหนึ่งในห้าอันนี้เป็นการันตีเรื่องของผู้สนใจหรือคนที่ต้องมาออกเสียงครับหนึ่งในห้านะฮะสองฉบับด้วยกันนะครับซึ่งอันเนี้ยไม่ใช่แค่เรื่องของรัฐธรรมนูญด้วยนะครับรัฐธรรมนูญ สี่สิบ เนี่ยก็บัญญัติไว้ว่าหนึ่งในห้านะครับเป็นการการันตีว่าอย่างน้อยเนี่ย ประชามติที่จะได้รับ การันตีนะฮะความน่าเชื่อถือนะฮะก็อย่างน้อยต้องมีประชาชนเนี่ยฮะผู้มีสิทธิ์หนึ่งในห้าที่จะมาออกเสียงด้วยกันนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะเป็นข้อกังวลเป็นข้อเอ่อ เอ่อ สังเกตฝากไปยังผู้ชี้แจงได้นะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าจะเอามาคิดพิจารณาแต่ว่าไม่ควรเอามาเป็นเงื่อนไขของการผ่านไม่ผ่านมติ มันเป็นหน้าที่ของผู้จัดทำประชามติที่จะต้องสร้างความสนใจทำให้มตินั้นมีความน่าเชื่อถือมันเป็นเรื่องของการผู้จัดทำประชามตินั้นนะในการจัดการนะครับไม่ควรเอามาล็อกไว้ในกฎหมายเพราะว่าการออกเสียงแม้ว่าบางท่านนะครับจะบอกว่าการไปใช้สิทธิ์ออกเสียงมันควรจะเป็นหน้าที่ของประชาชนแต่สำหรับมุมของผมเนี่ยสิทธิในการออกเสียงออกมติของประชาชนมันควรจะเป็นสิทธิที่เขาของประชาชนแต่ละคนจะไปหรือไม่ไปดังนั้นการที่เอาการันตีเสียงจำนวนนี้มาเป็นการันตีว่าจะมติจะผ่านหรือไม่ผ่านนะฮะมันก็จะกลายเป็นว่า จำกัดว่าประชาชนเนี่ยบีบบังคับให้ประชาชนจะต้องออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะฮะผมคิดว่าอันเนี้ยควรจะเป็นมาตรการในการรณรงค์น้าวโน้มให้กับประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเสียมากกว่านะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่า ประชามติเนี่ยควรจะเป็นแค่ล็อกของเสียงของ ข้างมากนะครับที่จะได้เป็นข้อยุติในประชามตินั้นนะครับอีกประการหนึ่งที่ผมคิดว่านะฮะเราเองเนี่ยวุฒิสภาเองเนี่ยฮะได้เห็นการอภิปรายของสภาผู้แทนราษฎรแล้วนะครับว่าเขาได้มติเอกฉันท์เลยนะฮะในการอภิปรายให้สนับสนุนร่างพรบฉบับนี้ผ่านนะฮะผมคิดว่าแล้วก็เราเองก็ศึกษามาบ้างแล้วเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่ภาคบังคับที่เราต้องพิจารณาก่อนหน้านี้และเนื้อหามันไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับมันมีหลักๆก็เรื่องแก้ปัญหาเรื่องของเสียงข้างมากสองชั้นเนี่ยแหละฮะถ้าหากว่าเป็นไปได้นะครับสภาวุฒิสภาเนี่ยควรจะผ่านหรือว่าพิจารณาโดยเร็วนะครับไม่ควรล่าช้าประวิงเวลาเพราะว่าถ้าหากว่าไปล็อกเอ่อเรื่องเอ่อชะลอเวลาเนี่ย จะไม่ทันการเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะเกิดขึ้นต้นปีหน้านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยฮะผมก็อยากจะขอตั้งข้อสังเกตนะฮะฝากไปยังฝ่ายผู้ชี้แจงนะครับว่าก็อยากจะหนึ่งก็คือเรื่องที่พูดไปแล้วนะคือให้ความสนใจนะฮะให้ความสำคัญกับความสนใจของประชาชนซึ่งมันจะทำให้ประชามตินั้นน่ะมีความน่าเชื่อถือแต่ไม่ได้หมายความว่าประชามตินั้นจะมีข้อยุติไม่ยุตินะครับแต่มันมีความน่าเชื่อถือมันมีความหนักแน่นในตัวของมตินั้นนะครับก็ฝากไว้ว่า คณะการผู้จัดทำประชามตินั้นจะต้องรณรงค์นะฮะให้ความรู้ให้ข้อมูลนะฮะอำนวยความสะดวกให้วันหยุดนะฮะไม่ควรจะมีการลงโทษหรืออะไรต่างๆถ้าหากว่าประชาชนจะหยุดไปลงมติดังกล่าวนะครับประเด็นที่สองนะครับก็คือให้ความสำคัญของคำถามประชามติที่ไม่ควรซ้ำซ้อน ไม่ควรเป็นคำถามเชิงซ้อนไม่ควรเป็นคำถามที่ซ่อนเงื่อนไม่ควรเป็นคำถามที่ปิดล็อกปิดปากประชาชนนะฮะผมยกตัวอย่างมติครม.นะฮะเมื่อเมษายนที่ผ่านมาที่เอามาตั้งคำถามประชามตินะฮะเรื่องของการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ล็อกไปว่าจะต้องไม่แก้หมวดหนึ่งหมวดสองมันเป็นคำถามเชิงซ้อนครับท่านประธานครับมันเป็นคำถามที่เราไม่รู้ว่าคนที่จะไปลงมติว่าเห็นชอบกับการจัดทำนั้นน่ะเขาเห็นชอบจะจัดทำรัฐธรรมนูญทั้งฉบับหรือเห็นชอบกับการจัดทำรัฐธรรมนูญล็อกมาตราหรือคนที่ไม่เห็นชอบไปโหวตไม่เอาด้วยนะฮะเขาไม่เห็นด้วยกับการจัดทำรัฐธรรมนูญทั้งฉบับหรือเขาไม่เห็นด้วยกับการจัดทำรัฐธรรมนูญเพียงแค่ มีการล็อกบางหมวดบางมาตรานะครับผมก็เลยขอเสนอว่าอยากจะให้ผู้ชี้แจงนะครับเรียนไปถึงรัฐบาลที่เป็นรัฐบาลใหม่นายกรัฐมนตรีคนใหม่นะฮะพิจารณาทบทวนนะฮะมติในครั้งดังกล่าวนะครับว่าเอาแก้คำถามที่มันเป็นคำถามเชิงเดี่ยวได้ไหมนะฮะแค่เรื่องของการจัดทำประชามติใหม่หรือถ้าหากอยากประสงค์อยากจะรู้ว่าเจตนารมณ์ของประชาชนเป็นอย่างไรซึ่งเป็นอานัตของสวรรค์นะฮะประชาชนเป็นเสียงสวรรค์นั้นก็คือคำถามแยกมีคำถามหลักมีคำถามรองเช่นคำถามแรกว่าประชาชนอยากจะทำประชามติในเรื่องไอ้ประชาชนอยากจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับหรือไม่ คำถามที่สองจัดทำรัฐธรรมนูญทั้งฉบับนั้นมีเงื่อนไขจะไม่เปลี่ยนรูปแบบรัฐและรูปแบบการปกครองหรือไม่คำถามที่สามการจัดทำรัฐธรรมนูญนั้นจะให้เป็นไปโดยใช้ สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรหรือไม่ผมคิดว่าอันเนี้ย ให้ให้โจทย์ให้ประชาชนไปเลือกให้ประชาชนไปตัดสินเลยนะครับต่อไปนะครับไอ้คำถามแบบนี้ขอสไลด์ต่อไปนะครับเร็วดูเลยนะครับคือคำถามแบบนี้แบบมีข้อย่อยข้อรองเนี่ยฮะเราเองก็เคยทำมีรัฐธรรมนูญปี ปีห้าเก้านะครับหรือรัฐธรรมนูญที่เราใช้ปีหกสิบก็ทำมีคำถามรองนะครับหรือว่าในที่ นิวซีแลนด์เองก็มีคำถามรองนะครับมีคำถามเป็นเงื่อนไขดังกล่าวเหล่านี้นะครับผมคิดว่าอันนี้ก็ควรไปพิจารณานะครับทบทวนมติดังกล่าวนะครับก็ก็คือแล้วก็หากประชามติจัดทำแล้วไม่เป็นข้อยุตินะฮะแล้วก็มติดังกล่าวเนี่ยเป็นมติที่สำคัญนะครับท่านประธานก็ควรที่จะมีความรับผิดชอบคือผู้จัดทำประชามติก็ต้องควรรับผิดชอบว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรต่อนะฮะจะต้องเอ่อเอามาทบทวนคำถามโดยเร็วหรือไม่นะฮะไม่ใช่แค่ปล่อยประวิงเวลาหรือว่าทำให้มันผ่านผ่านไปเท่านั้นนะครับแล้วก็เอ่อ เอ่อเรื่องของการฟังเสียงประชาชนปีนี้วันนี้ช่วงเวลานี้เมื่อปีที่แล้วนะครับกลุ่มคอนฟอร์นะครับประชาชนได้ล่ารายชื่อมา สองแสน รายชื่อนะครับเพื่อเสนอให้ครม.นะฮะจัดทำประชามติเรื่องเกี่ยวกับการจัดทำรัฐธรรมนูญเนี่ยแต่ว่าปัญหาคือครม.เนี่ยไม่เอาไปพิจารณาเลยผมก็เลยสงสัยและข้อสุดท้ายนะครับท่านประธานนะครับเรื่องของข้อมาตราที่สิบสี่นะครับเรื่องของการที่การจัดทำการเผยแพร่ข้อมูลนะฮะเกี่ยวกับการจัดทำประชามติเนี่ยฮะไม่มีลักษณะเป็นการชี้นำนะฮะออกเสียงเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบนะฮะ ผมอยากจะฝากท่านผู้ชี้แจงนะครับว่าควรจะมีมาตรการอะไรอะไรที่ไม่ไป ลุกล้ำนะฮะไม่ไปลุกล้ำสิทธิของประชาชนในการรณรงค์ผมเข้าใจว่ามันไปล้อตามวรรคหนึ่งใช่ไหมฮะเรื่องเกี่ยวกับคณะกรรมการการเลือกตั้งแต่ว่าต้องมีมาตรการการันตีไม่ให้ว่าจะไปลุกล้ำสิทธิของประชาชนในการรณรงค์เกี่ยวกับการทำประชามตินะครับว่าจะไม่ สามารถที่จะออกเสียงหรือว่ารณรงค์เพื่อโน้มน้าวให้ประชาชนไปออกเสียงดังใดหนึ่งได้ขอบคุณครับ